ตอนนี้นะคะมิวก็กำลังจะไปสวนแล้วนะคะ ไปหาคุณพ่อคุณแม่แล้วนะคะ พอดีเมื่อกี้มิวตากผ้าซักผ้าก็เลย อ้าวล่าสุดฝนตก ฝนตกอ้ายเก็บผ้าก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวไปเก็บผ้าก่อน อ้าวตากผ้าเสร็จฝนตก นี่นะคะมิวจะไปหว่านข้าวนะคะ ไปปลูกข้าว เพื่อที่จะได้ เตรียมปลูกข้าวนานะคะ พ่อกับแม่ไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมิวกำลังไปสวนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่สวนนะคะ เดี๋ยวมิวไปช่วยพ่อไถ พรวนดินก่อนนะคะ ก่อนที่จะเอาเมล็ด ข้าวไปหว่าน กุ๊กกี้ไปสิ ไปสิ ไปสิสวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> เป๊ปซี่นี่ชอบเดินตามมิวสิกนี้ ต้องพรวนอีกรอบ ก่อนนะคะ โอ้โห พ่อเหนื่อยละ เรียกละ <laughs> เดี๋ยวมิวไปช่วยคุณพ่อก่อนนะคะ ตอนนี้เตรียมหว่านข้าวแล้วนะคะ ไถเสร็จแล้ว พรวนเสร็จแล้ว เตรียมหว่านข้าวได้เลย คุณแม่พร้อมยัง เอามาหอสิ ดูสิ โอ้ นี่นะคะ พอเราไปแช่ในน้ำนะคะ ประมาณ 3 คืน อันนี้ก็จะแตกแล้วนะคะเนี่ย โอ้ยเหรอ ข้าวก็เริ่มออกแล้วนะคะ รากเริ่มออกแล้ว เราก็ไปหว่านได้เลยนะคะ เดี๋ยวให้คุณแม่หว่าน แล้วก็เดี๋ยวมิวสิคก็ช่วยแม่หว่านด้วย โอ้ 3 คืนนะ นี่นะคะทุกคน โอ้ ตุ้งแล้วสุมีแต่ชิโน จบปาจังไงเอ่ย โอ้ หว่านกี่กระสอบแม่ หนึ่งกระสอบ อ๋อ โห ฝนจะตกอีกแล้วทุกคน ฟ้ามืดมาก ดู มืดตื้อๆ ให้แม่หว่าน อันนี้ให้แม่สอนหว่านหนึ่ง หว่านก่อน รอบแรก อ๋อ หว่านอย่างนี้เลยนะคะทุกคน โอ้ย ฮะ หว่านเสร็จแล้วต้องไว้ประมาณ 40 วันค่ะ เราถึงจะได้ไปปลูกแยกแต่ละแปลงแต่ละแปลงนะคะ Heu nyiq pov kanya maqngeur laf? Tar ircuf jav nar. Aqcawq jov-aer-a siq.
นาปีแล้ว
<laughs> นาปีอะไรนะ คือบ้านมิวเนี่ยมีกักเก็บน้ำไว้ข้างบนอยู่แล้วใช่ไหมคะ เราสามารถทำนาได้ตลอดทั้งปีเลย น่าจะทำ แต่ที่บ้านอะทำครั้งเดียวเนาะแม่เนาะ นอกนั้นก็พอเก็บเกี่ยวรอบนี้เสร็จก็ปลูกผัก ปลูกฟักทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลงนาเลย เดี๋ยวหนูหว่านบ้างสิแม่ เดี๋ยวหนูอยากหว่านดูด้วยอ่ะ เดี๋ยวลองหว่านดูด้วยนะคะทุกคน ว่าจะอยู่อ่ะเดี๋ยวนะ เยเดมี ฮะ อุ้ย พายุเล็กๆ เองอะสิ ฝนจะตกแล้วทุกคน ฝนจะตกอีกแล้วอ่ะ ฟ้ามืดมาก ฟ้าร้องแล้ว วันนี้ฝนตกหนักมากเลยเมื่อกี้ ชุ่มฉ่ำเลย วันนี้นะคะ มิวก็มาหว่านข้าวนะคะ หว่านกล้าข้าวไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ไปปลูกแยกแต่ละแปลง เป็นข้าวนานะคะทุกคน แล้วหลังจากที่หว่านเสร็จแล้วนะคะ ก็ต้องทิ้งไว้ประมาณ 40 วันค่ะทุกคน หลังจาก 40 วันแล้วเราก็ไปปลูกแยกได้นะคะ แต่หลังจากที่หว่านเสร็จแล้วมิวจะมาอัปเดตให้ทุกคนเรื่อยๆนะคะ จะมาอัปเดตตั้งแต่การถอนกล้าข้าวแยกเอาไปปลูกแต่ละแปลงนะคะทุกคน ไว้มิวจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้มิวสิคด้วยนะคะ แล้วชมกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ